ครับหลังจากที่ เรา เก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนของลูกสูบกับชาร์ป นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาประกอบกัน นะครับ เราจะประกอบนะครับฝาสูบนะครับเราจะมี ประแกปอนนะครับขัน นะครับทำการขันเนื่องจากว่า เราต้องการให้ ความแน่นของฝาสูบนะครับ สนิท ทุกตัวเท่ากันนะครับ แล้วก็ดูค่าของการขันด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากการขันนะครับจาก ทีละน้อยนะครับทีละนิดก่อนนะครับ เริ่มจาก สัก60ก่อน นะครับเราจะไปหยุดที่ประมาณ90 นิวตันเมตร นะครับการขันฝาสูบของ เครื่อง AE ตัวนี้นะครับ ตามหลักการนะครับของการขันฝาสูบนะครับเราจะขันนะครับ จากน็อตที่อยู่ตัวข้างใน นะครับ ออกไปข้างนอกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขันให้ เป็น มุมทะแยงด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าขันฝั่งเดียว นะครับมันจะเกิดปัญหาก็คือว่า มันจะไม่แนบสนิท เราก็เลยต้อง ขัน นะครับให้ สนิททุกตัวนะครับลงพร้อมกัน เราอย่าขัน นะครับ ให้มันสุดทีเดียวนะครับครั้งเดียว เราต้องเริ่ม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่จาก ประมาณสัก3 ครั้งกำลังดี ตอนนี้ก็ช่างภูมิ กำลัง ขันฝาสูบครับ แล้วเราก็ปรับ นะครับปรับ ขึ้น ไปเรื่อยนะครับห้ามขันทีเดียวนะครับ ถ้าเราขันฝั่งเดียว นะครับในการขันประกอบฝาสูบมันจะไม่สนิท แล้วก็มีผลต่อฝาด้วย การขันไม่ใช้ ประแจปอน ได้ไหมด้ามขันปอน มันก็ได้นะครับ แต่ว่าต้อง มีความชำนาญนะครับ ด้านความรู้สึก ในการขัน ต้องรู้ว่าระยะมันเท่าไหร่ ดึงเลย มีความสำคัญนะครับ ถ้ามีตัวนี้ก็ เราจะไม่รู้เลยว่ามัน น็อตที่แรงขันของเรา แรงมันเท่ากันไหม นะครับ น็อตฝาสูบตัวนี้นะครับก็เป็นเบอร์10เป็น น็อต12เหลี่ยมนะครับ กันไป ครั้งสุดท้าย ถ้าไม่สนิทนะครับมันก็มีผล 1กำลังอัด ลดลง แล้วก็น้ำเข้ากระบอกสูบได้ การเสร็จแล้วก็ทำการประกอบแล้วก็จะมาลอง ฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการขันฝาสูบ ครับเราจะขันนะครับจาก ตัวในนะครับ ตัวนี้ 1 2 3 4 5 6นะครับ 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ ตามนี้นะครับ ขันแรงกันเท่ากัน โอเคครับ สวัสดีครับ